สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิม
บ่สำบายหนาว
เอาตาคือได้เตาย่างดีแท้
ซื้อ
ฮะ
ซื้อ
ที่ว่ามันเขาแจกนำทางเหรอ
ร้อยหนึ่ง
มื้อนี้ เชฟปิ้งแชมป์ดิหยังก็ มื้อนี้ ช้อปปิ้งแชมป์
ช็อป
เขาจี้พี่น้อง จี้เขาอยู่หลังฮ้านหลังเวที
แคป
แคปปิ้งแคมป์
แคมปิ้ง
ที่ก็ได้มีเต็นท์อยู่พี่น้องอยู่เต็นท์มื้อนี้อากาศ เย็นท้องฟ้าแจ่มใสมีดาวบนฟ้าด้วยมีลม
แต่ว่าวันนี้เน็ตช้ามาก
เหรอ
ไม่รู้เราจะดูโหลดได้หรือไม่
เอ่อถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่บ่รู้ว่ามันจะ ได้มีได้ซ้ำใด
หมุนติ้วติ้วเลย
เออเอา
เปิดพัดลมนะนี่
ตอนนี้ใกล้เวลาเวลาแล้วพี่น้องครับใกล้เวลาเวลาแล้ว เดี๋ยวย่างไปนี่จักบาทหนึ่งสักก้อนพี่น้อง ย่างไปหาลูกสาวจักบาทหนึ่งสักก้อนครับ จ๊ะเอ๊ะ <laughs> ไปยัง
ไปรถครับ
อ๋อเอาเอาเขาลบล้มหาที่ เอ่อร่มเย็น สิเลยพี่น้องขันหนาวมาแล้วก็ ลบหน้าลบหลังสันตหามุมเข่าหามุมลี่ ตอนนี้รอเวลาเวลาพี่น้องครับ มีอย่างท่านนี่ลุ่มอีหยังกัน มีหยังลุ่มหยังกัน
เพิ่นแจกอัน ไปไปถ่าย
แจกร้อยล้านวิว
เออไปถ่ายไปถ่ายเพลงเพิ่น
ว่ามีรางวัลข้างเคียงบ่เนาะนะ อ่ายูทูบเบอร์พี่น้อง ยูทูบเบอร์ อืม
เดี๋ยวบางลูกเพชรสหรัฐเป็นแต่เศร้าจน
แทบช็อก เปิดป้าพูดไม่น่าเชื่อเลย ว่าองค์หญิงจะพูดแบบนี้ออกมา
เอาพี่บอยพี่บอยส่งกำลังใจบ่ได้บ่ค่ะ
บอลาเด
บ่ บ่
อุ้งยิงมานับมา อุ้งยิง นับมานับมานับมาให้แพ้ก็ให้
มีรางวัลข้างเคียงบ่เนาะเนี่ยนะ
นับเลยล่ะนับเลยล่ะให้แพ้ก็ให้เลยบัตร เออ นับเลยล่ะให้แพ้ก็ให้เลย ไอ้ก็ไปได้เหมือนกันขี่รถ หนึ่ง ร้อยขวด
นับเอาเองแล้วก็ให้
แล้วบ่ให้ ห่วย
ได้ไปแสดงอยู่อยู่มือนั่นแม่นบ่แต่ว่าหันเพิ่นบ่ทันได้ให้
ไอ้ก็ไปได้เหมือนนั่น ที่รถไกลเพื่อ
เพลงก็ยังบ่ทันได้มีอยู่ เย็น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  อีกบ่เกินปีหน้าดอก ได้ล่ะ มาเอา ผู้ใดอีกเบิดไหมโอ้เดี๋ยวช่างเดี๋ยวช่าง
สามหลอกบ่ได้แล้ว อีเป็นตัวแทนหมู่บ้านไหมลูกอุ้ยเอาว่าได้
องหญิง ค่าตัวองหญิงนะให้ใครจะให้ยังวะ
เอาเฮ็ดจังไดล่ะ
นับมาเลย
สิได้น้ำเพิ่น
คือบ่แล้ว
เนี่ยเอาไปซ้ำนี่ เอาก็เป็นนาเค็งๆก็เป็นยิ้มยากๆคือแม่นจักรพันธ์แท้
ช่วงนี้
ยังไปใส่ปึกบักใหญ่หนึ่งเนาะ ปึกบักใหญ่หนึ่งมีแต่ไห้เนาะ
แม่นจักรพันธ์ยิ้ม
โอ้โห
เออ
หน้าตึง
ขอเวลาขอเวลาอีกจักอาทิตย์ก่อน
กำลังทำงานอยู่
โอ้ย ไก่หูไก่กูปวดแก้มมันก็ที่ศูนย์หรอบอก
อุ้งเอง
หัวมาสั่น
มานี่มานี่มานี่
อีบ่เอาแล้ว
เอาปะเดี๋ยวเอาปะนี่
ยางออกตัวอะไรดอกเครื่องอันนี้อัน ความหัวความหา
เพิ่นซื้อบ่ได้ยินได้เนี่ย
บ่ คันบ่อันนั้น
จับดึงเขาขาดตั้งขาง
เอฟ ซี ฝากมาให้หลายคนหลายคนรวมกันหลายคนรวมกันก็ เอฟ ซี
ไปไปสักมีสักคนได้เจอกัน
ครับ
อันนี้สองพันสามร้อยบาท รวมกันแล้วจ้า
สองพันสามร้อยวันนี้
เอา
อันเต้นลาย
ยังมาให้แล้วอยู่
ห้าเล่มได้ไร
หาเล่มหาเล่มส้นทางนี้ จ๊ะเอ๋สวัสดีครับแม่หน่อยฝากฝากไอเอาตังค์ให้ลูกสาวแล้วนะเดี๋ยวค่อยเขียนชื่อทำอะไรสองพันสามร้อยบาท จ้ะ เอฟ ซี พอรวมมาให้พี่น้ำลูกสาวพุ่นละ จ้ะ
ซื้อหยัง
เดี๋ยวกำลังเบิ่งซื้อให้อยู่นี่แหละ เออ เพิ่นซื้ออย่างแน่ล่ะพี่น้อง เอ่อถ้าจะไม่ผิด ชื่อสุกันน่าจะเป็นสุกัญญา น่าจะเป็นสุกัญญาคนหนึ่งแล้วก็ เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามบอกว่า เอฟ ซี ในเงามืดว่าซั่น เอฟ ซี ในเงามืด
สองคนบ่
สามคนสามคนคนหนึ่ง หนึ่งหนึ่งพันคนหนึ่งแปดร้อยคนหนึ่งห้าร้อย ก็ทำเป็นพวงเดียวเลยไหมหน่อย สุกัญญา สุกัญญาน่าจะห้าร้อยบ่ ครับแล้วก็ เพิ่นบ่อยากออกซื้อก็เลยบ่อยากกัน เลยบ่อ่าน <laughs> เอฟ ซี ในเงามืด นะครับแล้วก็น่าจะเป็นคุณพ่อบุญบุญสืบป่ะ เนาะ แต่อ่านผิดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ ถึงมือเรียบร้อยแล้วนะครับ สองพันสาม
บุญสืบ สองพันสามร้อย
จ้ารวมกันแล้ว รวมกันรวมกันแล้ว หรือถ้าผู้ใดตกหล่นมื้อทักมาหาพ่อยุทธอีกเทื่อนึงเด้อยามไลฟ์สดยามมื้อเช้าครับ มื้อเช้าไลฟ์เพิ่นฝากมาเพิ่นว่าหมานแหน่ก็ถือ ก็พอได้แก้เอ้าอีแม่ข่อยต้นนี่มาลืมเบิ่งหาจะได้กับพ่อปากมาเว้านั่นเนาะ
เห็นเบาสุลาอยู่
คนเหลียวเบิ่งความผู้สาวซ้ำน้อยท่านใดก็ข่อยสิบ่เหลียวเบิ่งกันน่ะ
เห็นคุยสุลาอยู่
เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ท้ายคลิปนี้ครับฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับจากวันที่
สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าค่ะ
สิบสองมือรวดเลยครับสิบสองมือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับนี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับคุณลำยองหนองหินฮาวแล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาวแล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับศิลปินห้าคนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าครับเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของลาค่ะกับผลงานเพลงเอิญฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ขับเพลงไปวันที่สิบแปดเก้าโมงเช้าครับแล้วก็มือออนไลน์กับวันที่สิบแปดเริ่มมือแรกเลยครับแล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับวันที่ยี่สิบสี่เก้าโมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีลองเพลงไม่โชว์ไม่เริ่มตั้งแต่วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบเก้าศิลปินห้าคนพี่น้องครับรีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยเขากลุ่มในเลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากว่าพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเขากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สิบสอง วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้องเขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาเหมาสุดคุ้มครับแล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับมีลิงแบบเคยซื้อแบบว่าสามมือต่อลิงหนึ่งมีครับวันต่อวันก็คือหนึ่งร้อยเก้าบาทเพราะเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญแล้วก็ครับมือต่อมือคือหนึ่งร้อยเก้าบาทแล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิงสามมือครับสามมือก็จะมีศิลปิน แต่ละสามวันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับอ่าก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือสามมือในหนึ่งลิงในราคาสองร้อยเก้าสิบบาทครับสองร้อยเก้าสิบบาทแต่ว่าสันมือต่อมือหนึ่งร้อยเก้าบาทแต่ว่าเหมาไปเลยครับสุดคุ้มจากหนึ่งร้อยเอ้ยจาก หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทเหลือเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาททักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจแอดมินรอครับไปแล้วครับสวัสดีดัสสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ